นอนน้อยมากนะคะเมื่อคืนแล้วก็วันนี้หน้าสดด้วย วันนี้เวลาก็จะมากินบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่สุกี้จินดาพอดีว่าเขามีโปรนะคะ เหมือนจะเซตหมู สองร้อยสิบเจ็ด บาทรวมน้ำนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากมากินมากินได้นะ วันนี้เวลามากินที่สาขาลาดกระบังค่ะกำลังนั่งรออาหารอยู่นะคะ
คือเวล่าชอบมากเลยนะคะร้านนี้ คือเขาจัดโปรดีมาก คือวันนี้เซตหมูก็คือ สองร้อยสิบเจ็ด บาทรวมน้ำ เราก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ย เราไปนั่งรอร้านเปิดดีกว่า คือวันนี้แบบนอนน้อยมาก เพิ่งลงเวรมา แต่ก็รู้สึกว่าอยากกินหม่าล่ามาก หน้าก็สดนะทุกคน คือแบบรู้สึกทั้งง่วง แต่ก็อยากกินหม่าล่ามาก เพราะว่าเป็นของที่เราชอบมากๆเลยทุกคน ยังไงทุกคนมาอุดหนุนร้านเขาได้นะ ร้านเขาติดถนนใหญ่เลย พิกัดคือแถวแถวลาดกระบัง ห้าสิบสี่ เลยค่ะทุกคน ก็คือติดถนน แล้วก็แบบโปรดี พนักงานเขาก็บริการดีนะ แล้วก็รสชาติน้ำจิ้มอะไรเขาก็อร่อย ของก็มีให้เลือกเยอะดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นเซตเนื้อเหมือนจะ สองร้อยแปดสิบแปด หรือ สองร้อยเก้าสิบเก้า นี่แหละ เออ ถ้าเป็นเซตเนื้อนะคะ ก็จะแพงขึ้นมาประมาณ เอ่อ อีกนิดนึง เออ แต่ว่าตอนนี้เซตหมูอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด รวมน้ำ refill คือเราชอบมากินมากๆ ถ้าเราได้ผ่านคือเราแบบก็จะชอบแวะ บางทีเราจะกินแบบ อ่า ตักเอานะ เออ แต่ว่าวันนี้กินแบบบุฟเฟ่ต์ แต่ว่า อุ๊ย โปรมันดีวันหลังเดี๋ยว อุ๊ย เดี๋ยวเราไปกินอีกดีกว่า เราชอบมากเลย แต่วันนี้ก็กินไปจนจุกเลยอะทุกคน ยังไงทุกคนไปกินได้นะคะ อันนี้เซตหมูวันนี้เรากิน สองร้อยสิบเจ็ด บาทเท่านั้น พิกัด อ่า สุกี้จินดาลาดกระบังนะคะ เหมือนโปรโมชั่นจะหมดประมาณวันที่สิบนะ เดี๋ยวเราตั้งขึ้นโปรไฟล์ให้ ตั้งขึ้นในคลิปให้ว่าหมดโปรวันที่เท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวท้ายคลิปเวล่าขออนุญาตฝากเพลงตัวเองที่ทำขึ้นมาหน่อยนะคะ ทุกคนแวะเข้าไปไปฟังได้นะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าใจที่ไม่ยอมแพ้นะคะ
ตื่นขึ้นมาแม้โลกยังไม่สดใส แต่ฉันยังเชื่อว่าชีวิตต้องไปได้ ฝืนยิ้มทั้งน้ำตา แม้ใจแทบสลาย เพราะรู้ว่าฉันยังไม่ยอมแพ้ อดทนฝืนยิ้มสร้างวันดีๆให้ตัวเองทุกวัน แม้ทางจะไกลแต่ฉันยังจะก้าวเดิน พรุ่งนี้ยังมีหวังแม้แสงแห่งความยุติธรรมจะเลือนลางใจที่สู้จะไม่หยุดตามความฝันทางแห่งฝัน